คุณกำลังรับฟังรายการเล่าไปหลอนไป สนับสนุนความหลอนโดย สักลายมือเศรษฐีอาจารย์เกล เสริมดวงชะตาพลิกชีวิต ลิขิตจากลายเส้น สวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้ผมขอพาชาวเล่าไปหลอนไปทุกท่าน เข้าไปเสพเรื่องราวสุดพิศวงในผืนป่าอีกแล้วนะครับ โดยเรื่องราวที่ผมจะนำมาเล่าในวันนี้ มันเกิดขึ้นในตอนที่เจ้าของเรื่อง เดินทางเข้าไปหาของป่ากับเพื่อนในช่วงฤดูฝน แต่ทว่าในคืนนั้นมันกลับเกิดเหตุน้ำป่าไหลหลาก จนทำให้เจ้าของเรื่องกับเพื่อนถูกน้ำพัดกระจัดกระจายกันไปคนละทิศ และกระแสน้ำป่าในคืนดังกล่าว ก็ได้พัดพาให้เจ้าของเรื่อง ไปประสบพบเจอกับเรื่องราวที่สุดแสนจะพิศวง กลางป่านานเป็นเดือนเลยก็ว่าได้ กับเรื่องที่มีชื่อว่า คืนหลงป่าก่อนที่จะไปรับชมเรื่องราวหลอนๆของเรา อยากขอให้ท่านผู้ชมทุกท่าน กดไลค์และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการถ่ายทอดเรื่องราวขนหัวลุกให้กับพวกเราต่อๆไปด้วยนะครับ สำหรับวันนี้เราอยู่กับประสบการณ์หลอนๆของคุณจันทร์ ซึ่งเธอได้ถ่ายทอดเอาไว้ในรายการ The Ghost Radio เมื่อปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ผมจึงขออนุญาตหยิบยกเอามานำเสนอในรูปแบบของเล่าไปหลอนไป ให้ทุกท่านได้รับชมและรับฟังไปพร้อมๆกันนะครับ โดยเหตุการณ์ภายในเรื่องนี้ คุณจันได้มีโอกาสไปรับฟังต่อมาจากคุณตาของเธออีกทีหนึ่ง และถ้าหากท่านใดที่ยังไม่เคยฟังต้นฉบับแล้วก็ ผมจะทำการแปะลิงก์ต้นฉบับเอาไว้ที่รายละเอียดใต้คลิปให้อีกเหมือนเดิมนะครับ โดยเหตุการณ์ทั้งหมด ผมต้องขอพาทุกท่านย้อนกลับไปเมื่อประมาณ แปดสิบ ปีที่แล้ว หรือราวๆปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยแปดสิบห้า ซึ่งตอนที่คุณตาเล่าเรื่องนี้ให้คุณจันฟัง เธอก็คิดว่ามันเป็นแค่นิทานนะครับ เพราะตอนนั้นเธอยังเป็นเด็กอยู่มาก แต่พอคุณแม่นำเรื่องนี้กลับมาเล่าให้ฟังอีกที มันก็ทำให้เธอรู้สึกว่าเรื่องราวดังกล่าวมันพิศวงจริงๆ คุณตาของคุณจันมีนามว่าตาอ่อน ซึ่งท่านจะเป็นลูกคนสุดท้อง ในบรรดาลูกทั้งหมดของทวดที่มีอยู่เก้าคน โดยตาอ่อนจะบวชเรียนตั้งแต่อายุได้ประมาณ เจ็ดถึงแปด ขวบ เนื่องจากทวดต้องการให้ลูกๆได้หนังสือ และในตอนนั้นคุณตาก็อยู่ในการดูแลของเกจิอาจารย์ท่านหนึ่ง ซึ่งพระอาจารย์ท่านก็บอกกับทวดนะครับ ว่าถ้าจะให้ดี อย่าให้เณรอ่อนสึกตอนเป็นเณรนะ ให้เป็นพระเสียก่อนแล้วค่อยสึกถึงจะดี ก่อนที่พระอาจารย์จะหันมาพูดกับเณรอ่อนว่า เณร เป็นครูบาอาจารย์กับศิษย์กันแล้ว ถ้ามีอะไรก็ให้นึกถึงหลวงพ่อนะ โดยความที่คุณตาบวชมาตั้งแต่เด็กจึงไม่ได้ใช้ชีวิตแบบฆราวาสสักเท่าไหร่ และพอเริ่มเป็นหนุ่มที่อายุได้ประมาณ สิบห้าถึงสิบหก ปี คุณตาก็อยากออกไปใช้ชีวิตแบบวัยรุ่นคนอื่นๆ จึงเกิดความคิดที่อยากจะสึกออกมาจากการเป็นเณร แต่โดยความที่ทวดยังยึดมั่นในคำพูดของพระอาจารย์ จึงพยายามรั้นไม่ให้เณรอ่อนสึก แต่ท้ายที่สุดก็ห้ามเณรอ่อนเอาไว้ไม่ได้ พอถ้ารั้งเอาไว้ก็จะร้อนผ้าเหลืองเสียเปล่า กลัวว่ามันจะเป็นบาปเป็นกรรม ทวดจึงต้องจำใจยอมให้เณรอ่อนสึกออกมาตั้งแต่อายุ สิบเจ็ด ปี หลังจากที่สึกออกมาเป็นฆราวาส คุณตาก็กลับมาช่วยงานที่บ้านต่อ ไม่ว่าจะเป็นการทำไร่ทำนารวมไปถึงงานด้านการเกษตรต่างๆ พอมีเวลาว่างก็จะเข้าไปหาของป่า และดำเนินชีวิตอยู่อย่างนั้นเรื่อยมาจนอายุได้ สิบเก้า ปี และด้วยความคึกคะนองของช่วงอายุในวัยนั้น คุณตาจึงชวนเพื่อนคนหนึ่งที่มีชื่อว่าตาเขียว เข้าไปหาพักผ่อนในป่าเมื่อว่างเว้นจากงานอยู่ที่ไร่ ในตอนนั้นเป็นช่วงฤดูฝนที่ฝนตกชุ่มมามากๆ ซึ่งตามปกติแล้วชาวบ้านจะไม่เข้าป่ากันในช่วงนี้ นั่นจึงทำให้ตาเขียวทักท้วงคุณตาด้วยความเป็นห่วง แต่ด้วยความที่คุณตาเป็นคนหัวรั้นจึงไม่ยอมฟังคำเตือนของใคร ตาเขียวที่ค่อนข้างไว้ใจในความสามารถของตาอ่อน จึงยอมตกลงที่จะเดินทางเข้าป่าไปกับคุณตาในคราวนั้น ด้วยความหวังที่มีอยู่เต็มอกว่าตนจะได้ของป่าติดไม้ติดมือออกมาบ้าง หลังจากจัดเตรียมสัมภาระเสร็จ ทั้งคู่ก็เดินทางไปยังจุดที่จะเข้าป่า แล้วเริ่มทำพิธีเปิดป่ากันเหมือนกับทุกครั้ง แต่ทว่าในขณะที่ทำพิธีกันอยู่ จู่ๆกลับมีเสียงฟ้าร้องขึ้นมาทั้งๆที่ท้องฟ้ายังแจ้งสว่าง พร้อมกับลมหอบใหญ่ที่พัดแรงจนส่งผลให้ธูปดับ ซึ่งสิ่งที่เกิดขึ้นก็ถือเป็นสัญญาณที่ไม่ดีนะครับ เพราะตามความเชื่อของชาวบ้าน นั่นหมายถึงเจ้าป่าเจ้าเขาไม่ให้เข้าไปในป่า แต่ตอนนั้นตาอ่อนกลับฝืนที่จะทำพิธีต่อจนจบ ก่อนที่จะหันไปบอกกับตาเขียวว่าไม่เป็นไร วันนี้เข้าป่าได้แน่นอน เมื่อเหยียบย่างเข้าไปในผืนป่า ทั้งคู่ก็มองสำรวจตามจุดต่างๆที่คาดว่าจะมีสัตว์ให้ล่า แต่ทว่าเดินกันอยู่นานกลับไม่พบกับสัตว์สักตัว ตาอ่อนจึงบอกกับเพื่อนว่าเอาไว้วันนี้ค่อยล่าสัตว์ในตอนกลางคืนแล้วกัน เพราะยังไงพวกมันก็ต้องออกมาหากินกันอยู่ดี เมื่อเวลาล่วงเข้าสู่ช่วงพลบค่ำ หลังจากที่ขัดห้างกันเสร็จ ตาอ่อนกับตาเขียวก็ขึ้นไปซุ่มดูอยู่บนห้าง โดยบริเวณที่ขัดห้างเอาไว้ จะตั้งอยู่ใกล้กับลำธารที่มีพวกสัตว์ลงมาหากินน้ำบ่อยๆ และคืนนั้นตาอ่อนก็ยิงสัตว์ได้ตัวหนึ่ง ซึ่งหลังจากที่แกยิงได้แกก็หยุดล่านะครับ แล้วกะว่าวันพรุ่งนี้เช้า ค่อยปีนลงจากห้างไปเอาแล้วจะเดินทางกลับออกจากป่าในทันที ขณะที่นั่งรอฟ้าสางเสียงลำธารก็ค่อยๆขับกล่อมให้ตาอ่อนเคลิ้มหลับไป แต่ยังไม่ทันที่จะหลับไปได้ถึงไหนเสียงลมกระโชกแรงก็พัดกระทบต้นไม้จนเกิดเสียงดัง แล้วทำให้ตาอ่อนต้องตื่นลืมตาขึ้นมา ก่อนที่จะหันไปปลุกตาเขียวเพราะตอนนั้นตาอ่อนคิดว่าอีกไม่นานฝนคงจะตก แต่ยังไม่ทันที่จะเห็นเม็ดฝนสักเม็ด จู่ๆเสียงกระแสน้ำก็ดังมาจากทั่วสารทิศ พอรู้ตัวอีกทีก็พบว่ามีน้ำป่าไหลนองอยู่ทั่วพื้นเบื้องล่าง แล้วด้วยความรุนแรงของกระแสน้ำมันจึงส่งผลให้ต้นไม้ที่ใช้ขัดห้างโอนเอ็นไปมาจนตาอ่อนกับตาเขียวพลัดตกลงจากห้างที่ขัดเอาไว้ก่อนที่ทั้งคู่จะถูกกระแสน้ำพัดกันไปคนละทิศละทางซึ่งภาพสุดท้ายที่คุณตาจำได้คือท่านไหลมาตามกระแสน้ำอย่างไม่รู้ทิศก่อนที่จะไปกระแทกเข้ากับท่อนไม้จนหมดสติไป ตาอ่อนมารู้สึกตัวอีกทีก็พบว่าตัวเองนอนอยู่ในกระท่อมและความรู้สึกแรกที่รับรู้ได้คือตนเองมีไข้แล้วปวดไปตามเนื้อตามตัวทั้งหมด พร้อมกับมีผู้หญิงคนหนึ่งที่คอยดูอาการอยู่ คุณตาจึงถามว่าที่นี่ที่ไหน หญิงแปลกหน้าจึงตอบกลับมาด้วยน้ำเสียงเป็นมิตรว่าที่นี่เนี่ยบ้านฉันเองพี่ไม่สบายนอนพักเถอะนะคะ ซึ่งหลังจากที่ได้ยินคำตอบดังกล่าวตาอ่อนก็หมดสติแล้วหลับไปอีกรอบ ในระหว่างที่คุณตากำลังอยู่ในภวังค์แห่งการหลับไหลแกก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าสิ่งที่เห็นมันเป็นความจริงหรือแค่ความฝันเพราะตอนนั้นแกเห็นว่าพระอาจารย์เดินเข้ามาหาแกด้วยท่าทางสำรวม ก่อนที่จะเอ่ยขึ้นมาว่าอ้าวลุกลุก กลับบ้านได้แล้วมานอนทำอะไรอยู่ตรงนี้ก่อนที่ร่างของพระอาจารย์จะหายไปแล้วตาอ่อนก็เห็นว่าที่หน้ากระท่อม มีกลุ่มคนปริศนาที่มีลักษณะเหมือนซากศพเดินได้ มาตะโกนร้องอยู่หน้ากระท่อมว่าอ้าวไอ้หนุ่มไอ้หนุ่ม มามามาพวกข้าไม่ได้เจอคนเป็นๆมานานแล้วไม่ได้กินคนแบบนี้มานานแล้วเหมือนกันซึ่งหลังจากที่คนพวกนั้นพูดจบผู้หญิงที่อยู่ในกระท่อมก็ตวาดออกไปว่าไม่ได้ผู้ชายคนนี้ข้าเป็นคนเจอก่อนมันต้องเป็นของข้าสิ ในตอนนั้นคุณตาก็ไม่สามารถแยกแยะได้เลยนะครับว่าสิ่งที่เห็นมันเป็นความจริงหรือแค่ความฝัน รู้แค่ว่าแกถูกปลุกให้ตื่นขึ้นมากินข้าวกินยาแล้วก็กินน้ำก่อนที่จะทิ้งตัวลงนอนต่อโดยตาอ่อนไม่รู้เลยว่าแกป่วยอยู่แบบนี้นานเท่าไหร่ รู้แค่ว่าร่างกายของตนเองเริ่มฟื้นตัวมากขึ้นก็เท่านั้น จนกระทั่งอยู่มาวันหนึ่ง หลังจากที่ตื่นขึ้นมาตาอ่อนก็ถามผู้หญิงในกระท่อมว่าเธอชื่ออะไรก่อนที่จะได้คำตอบว่าเธอคนนั้นมีนามว่าแก้ว คุณตาเริ่มซักไซ้กับผู้หญิงแปลกหน้าต่อว่าแกมาอยู่ที่บ้านของเธอได้ยังไง หญิงแปลกหน้าที่มีนามว่าคุณแก้วจึงเริ่มอธิบายว่าเธอไปเจอตาอ่อนนอนหมดสติอยู่ที่ลำธารซึ่งตั้งอยู่ห่างจากหมู่บ้านของเธอออกไปไม่ไกล เลยพาตัวตาอ่อนกลับมาพักฟื้นอยู่ที่บ้านและคาดว่าตาอ่อนคงจะถูกน้ำป่าพัดมาเพราะก่อนหน้านี้เธอได้ยินเสียงน้ำป่ามาจากจุดที่พบกับร่างของตาอ่อน ตาอ่อนเริ่มสอบถามต่อว่าหมู่บ้านแห่งนี้ตั้งอยู่ที่ไหนก่อนที่จะได้ทราบว่าหมู่บ้านของคุณแก้วเป็นหมู่บ้านที่อยู่ตรงกลางป่าเธอกับชาวบ้านคนอื่นๆพากันอพยพมาอยู่ที่นี่เพราะหนีโรคระบาดและเมื่อตาอ่อนถามว่าเธออยู่ที่บ้านหลังนี้คนเดียวหรอเธอก็เล่าให้ฟังว่าพ่อกับแม่ของเธอเพิ่งจะเสียชีวิตไปเมื่อ สองสาม ปีก่อนเธอจึงต้องอาศัยอยู่ที่บ้านหลังนี้เพียงคนเดียวก่อนที่คุณแก้วจะตัดบทด้วยประโยคที่ว่าพี่ไม่ต้องพูดอะไรเยอะร่างกายยังไม่แข็งแรงเลยยังไงก็พักผ่อนอยู่ที่นี่ก่อนเถอะซึ่งหลังจากที่ตาอ่อนได้ยินประโยคดังกล่าวแกก็ผล็อยหลับไปราวกับต้องมนต์สะกด ตาอ่อนลืมตาขึ้นมาในเช้าวันรุ่งขึ้นก่อนที่จะเห็นว่าคุณแก้วกำลังเดินออกไปนอกบ้านคุณตาจึงตะโกนถามคุณแก้วว่าจะไปไหน แล้วก็ได้คำตอบว่าคุณแก้วกำลังจะออกไปทำสวนทำไร่และช่วงเย็นๆเธอจะกลับเข้าบ้านมาอีกที พร้อมกับบอกตาอ่อนว่าน้ำท่าและของกินเธอได้เตรียมเอาไว้ให้ในบ้านแล้วเนื่องจากเห็นว่าตาแข็งแรงพอที่จะช่วยเหลือตัวเองได้แล้วในระดับหนึ่ง ในตอนนั้นคุณตาก็เริ่มรู้สึกว่าอาการของแกดีขึ้นนะครับแต่บาดแผลที่เกิดขึ้นตามเนื้อตัวยังส่งผลให้คุณตาขยับตัวได้ไม่ดีเท่าที่ควร และสิ่งที่ทำให้ตาอ่อนรู้สึกประหลาดใจเป็นสิ่งแรกนั่นก็คือตลอดเวลาที่ใช้ชีวิตอยู่ในกระท่อมหมู่บ้านแห่งนี้มันดูเงียบจนผิดสังเกต คือไม่มีแม้แต่เสียงนกเสียงกาหรือเสียงชาวบ้านผุดมาให้ได้ยินเลยสักนิด ตาอ่อนได้แต่เก็บเอาความสงสัยดังกล่าวไว้ในใจ จนกระทั่งช่วงเย็นผู้หญิงที่ชื่อแก้วก็กลับเข้ามาคุณตาจึงเอ่ยถามว่าหมู่บ้านแห่งนี้มีคนอาศัยอยู่มากไหมทำไมพี่ไม่ได้ยินเสียงใครอื่นเลย คุณแก้วจึงอธิบายว่าหมู่บ้านของเธอช่วงกลางวันคนเขาจะออกไปทำไร่ทำสวนแล้วก็ล่าสัตว์ มันจึงทำให้ภายในหมู่บ้านดูเงียบเป็นพิเศษ ซึ่งหลังจากที่พูดคุยกันเสร็จ คุณตาก็ไม่ได้คิดติดใจอะไรมากก่อนที่จะทานข้าวทานยาแล้วก็นอนพักเหมือนกับที่ผ่านมา วันเวลาผ่านไปจนกระทั่งอาการของตาอ่อนดีขึ้น โดยความที่คุณแก้วคอยดูแลตาอ่อนอยู่เรื่อยมา มันจึงทำให้ตาอ่อนเผลอใจให้กับคุณแก้วก่อนที่ทั้งคู่จะตกลงปลงใจแล้วอยู่กินด้วยกันฉันผัวเมีย โดยที่ตัวของตาอ่อนเองก็ไม่เคยรู้เลยว่าแกใช้ชีวิตอยู่ในกระท่อมหลังนี้มานานเท่าไหร่แต่แล้วอยู่มาวันหนึ่งความสงสัยที่มีมากขึ้นมันก็บังคับให้ตาอ่อนเอ่ยถามคุณแก้วว่าตอนที่แก้วพาพี่มาอยู่ที่นี่แก้วเห็นสัมภาระของพี่อยู่แถวลำธารนั่นไหม เนื่องจากในย่ามที่สะพายเข้าป่ามา มันมีทั้งอาวุธปืนตะกรุดเครื่องรางของขลังรวมไปถึงมีดหมอที่ได้รับมาจากพระอาจารย์ หลังจากที่ตาอ่อนเอ่ยถามออกไปแบบนั้นคุณแก้วก็ตอบกลับมาทันทีว่าไม่เห็นเห็นแค่เพียงตาอ่อนคนเดียวที่นอนหมดสติอยู่ นอกจากนี้สิ่งที่คุณตาแกสงสัยนั่นก็คืออาหารที่ทานเข้าไปในแต่ละมื้อมันมีแต่ผักผลไม้ที่ทานได้เลยเป็นหลักและไม่มีข้าวหรือของปรุงสุกให้เห็นเลยสักครั้ง ซึ่งหลังจากที่ถามเรื่องนี้ออกไป คุณตาก็ได้ทราบจากปากของแก้วว่าพวกเรื่องทำไร่ทำสวนโดยความที่เธออยู่ตัวคนเดียวจึงทำไม่ไหวเลยต้องไปขอให้ชาวบ้านคนอื่นมาช่วยทำแต่หลักๆคือเธอจะมีกินจากการหาของป่า ตาอ่อนที่ได้ยินอย่างนั้นก็เกิดความสงสารและสัญญากับแก้วว่าถ้าหากร่างกายฟื้นกลับมาเต็มร้อยเดี๋ยวพี่จะออกไปช่วยทำมาหากินแล้วหลังจากนั้นแก้วค่อยย้ายไปอาศัยอยู่ที่หมู่บ้านเดียวกับพี่ทางคุณแก้วที่ได้ยินอย่างนั้นก็ตอบกลับมาแบบกระอึกกระอัก ว่าไว้พี่หายแล้วค่อยว่ากันเรื่องนี้อีกทีนะ ในช่วงกลางคืนของวันเดียวกันหลังจากที่คุณตาหลับไป แกก็ฝันเห็นพระอาจารย์เดินเข้ามาบอกว่า ทำไมเองมานอนเป็นผัวผีอยู่ที่นี่ล่ะไปไปลุกได้แล้วกลับบ้านได้แล้วลุกสิ นั่นจึงทำให้ตาอ่อนตกใจจนสะดุ้งตื่นขึ้นมากลางดึก และหลังจากที่ตื่นขึ้นมา คุณตาก็รีบหันไปมองทางคุณแก้วที่นอนอยู่ข้างกันก่อนที่จะพบว่าข้างกายของตนมีเพียงโครงกระดูกขาวๆวางนอนเอาไว้อยู่ พอเห็นอย่างนั้นตาอ่อนก็รีบขยี้ตามองอีกครั้งนะครับแต่คราวนี้กลับเห็นเป็นคุณแก้วที่กำลังนอนหลับอย่างไม่รู้เรื่องอะไร ก่อนที่ตาอ่อนจะเข้าไปปลุกคุณแก้วแล้วเล่าให้เธอฟัง ว่าเมื่อสักครู่แกเห็นคุณแก้วเป็นโครงกระดูก เธอจึงพยายามปลอบคุณตาว่าพี่คงจะแค่ฝันร้ายไป นอนกันเถอะไม่มีอะไรหรอก ในเช้าของวันต่อมาคุณตาก็ตื่นมาเห็นคุณแก้วออกไปข้างนอกอีกเช่นเคย ส่วนตาอ่อนก็ได้แต่เดินกระเพกอยู่ในกระท่อม แต่ด้วยความที่แกไม่อยากนั่งอยู่ในนั้นเฉยๆจึงเกิดความคิดที่อยากจะออกไปยังลำธารเพื่อหาปลามาประกอบอาหารทานกับเมีย ตาอ่อนตัดสินใจเปิดประตูกระท่อมแล้วเดินออกมาก่อนที่จะกวาดตามองไปรอบๆแล้วก็เห็นว่าสภาพของหมู่บ้านที่แกอาศัยอยู่มันดูเหมือนกับหมู่บ้านร้างยังไงอย่างนั้นไม่มีผิดแถมบ้านแต่ละหลังที่ปลูกขึ้นอยู่บริเวณนั้นยังไม่มีการเลี้ยงสัตว์หรือวี่แววของสิ่งมีชีวิตเลยสักนิด นั่นจึงทำให้ตาอ่อนเกิดความสงสัย ว่าตอนที่แกพักฟื้นอยู่ในกระท่อมทำไมไม่มีชาวบ้านคนอื่นเข้ามาเยี่ยมหาเลยสักคนเต็มที่ก็ได้ยินแค่เสียงตะโกนโวกเวกดังมาจากข้างนอกบ้านแต่จับใจความไม่ได้สักทีว่าเสียงเหล่านั้นพูดอะไรกัน ในตอนนั้นคุณตาก็พยายามตัดความสงสัยที่มีออกจากหัวก่อนที่จะเดินหามีดเพื่อเอามาเหลาไม้ไผ่ไว้ใช้สำหรับแทงปลาอยู่ตามลำธารแต่เดินหาอยู่นานจนทั่วกระท่อมก็ไม่เจอมีดสักเล่มก่อนที่คุณตาจะไปเจอย่ามของตัวเองตกอยู่ในพุ่มไม้ที่อยู่ไม่ห่างจากตัวบ้านลักษณะเหมือนถูกนำมาโยนทิ้งเอาไว้ พอตาอ่อนนำย่ามของตัวเองขึ้นมาดูก็พบว่าของภายในย่ามอยู่เกือบครบทุกชิ้นและที่สำคัญคือเครื่องรางของขลังยังอยู่ครบ ตาอ่อนจึงนำมีดที่เห็นอยู่ในย่ามมาเหลาไม้ไผ่เอาไว้ไปหาปลาต่อ ในวันนั้นตาอ่อนก็หาปลามาได้จำนวนหนึ่งนะครับจนกระทั่งแกไปเจอปลาช่อนตัวใหญ่จึงแทงแล้วยกปลาตัวนั้นขึ้นมาจากน้ำแต่คุณตากลับเห็นว่าปลามันพูดได้ โดยปลาตัวนั้นบอกให้แกหนีไป และด้วยความตกใจตาอ่อนจึงทิ้งทั้งปลาและก็ไม้ไผ่ลงไปในน้ำก่อนที่จะยืนตั้งหลักอยู่สักพัก แล้วตัดสินใจเดินกลับไปก่อไฟเพื่อทำอาหารอยู่กระท่อม เมื่อเดินทางกลับมาถึงที่พักพอมองสำรวจรอบบริเวณบ้านกลับไม่พบอุปกรณ์ทำครัวเลยสักชิ้นเห็นก็แต่เพียงหม้อเก่าๆอยู่หนึ่งใบ ซึ่งดูแล้วก็น่าจะนำมาใช้ประกอบอาหารได้ ตาอ่อนจึงกะว่าจะขึ้นไปงีบหลับเอาแรงสักหน่อยแล้วกะว่าตื่นขึ้นมาตนเองค่อยไปทำอาหารกินกันกับคุณแก้ว คุณตาตื่นขึ้นมาในช่วงหัวค่ำของวันดังกล่าวก่อนที่จะพบว่าในตอนนั้นคุณแก้วเดินทางกลับมาถึงบ้านแล้ว พอเห็นเมียเป็นที่รักคุณตาก็รีบออกปากถามว่าแก้วกลับมาแล้วหรอพี่ออกไปหาปลามาทำกับข้าวเดี๋ยวทำเสร็จแล้วเรามากินด้วยกัน แต่หลังจากที่พูดออกไปแบบนั้นคุณแก้วกลับตอบมาว่าพี่กินได้เลยฉันกินมาจากข้างนอกเรียบร้อยแล้วนั่นจึงทำให้ตาอ่อนต้องออกไปย่างปลาแล้วนั่งทานอยู่เพียงลำพัง หลังจากที่ตาอ่อนทานมื้อค่ำเสร็จ พอเดินเข้ามาในกระท่อมคุณแก้วก็เข้ามาบอกกับตาอ่อนว่าคราวหน้าพี่ไม่ต้องออกไปข้างนอกแล้วนะเพราะคนในหมู่บ้านนี้ไม่ค่อยชอบฉันสักเท่าไหร่ให้พี่อยู่แต่ในกระท่อมเข้าไว้แล้วอย่าออกไปข้างนอกเรือนอีก พอคุณตาได้ยินอย่างนั้นแกก็รีบสวนกลับไปในทันที ว่าถ้ามันยากนักแก้วก็ย้ายไปอยู่กับพี่เลยก็ได้นะเดี๋ยวพี่หายดีเมื่อไหร่แล้วเราย้ายไปอยู่ที่บ้านพี่กันซึ่งในคืนนั้นหลังจากที่เข้านอนตาอ่อนแกก็ฝันว่าพระอาจารย์เดินเข้ามาปลุก พร้อมกับบอกให้กลับบ้านเดี๋ยวนี้เดี๋ยวหลวงพ่อจะพากลับให้เดินตามหลวงพ่อมานะ กลับบ้านได้แล้วอย่ามาอยู่ที่นี่ให้ลุกขึ้นแล้วไปเอาตะกรุดอยู่ในย่ามมาผูกแขนตัวเองซะ ความฝันดังกล่าวทำให้ตาอ่อนสะดุ้งตื่นขึ้นมาแต่จังหวะที่เหลือบไปมองข้างกายกลับเห็นเป็นโครงกระดูกสีขาวๆนอนอยู่ข้างตัวเองแทนที่จะเป็นคุณแก้วอย่างที่คิดเอาไว้ นั่นจึงทำให้ตาอ่อนรีบลุกไปคว้าเอายามที่แอบไปแขวนเอาไว้อยู่หลังกระท่อมก่อนที่จะล้วงไปเอาตะกรุดมาผูกใส่ข้อมือตนเองส่วนอีกมือก็ถือมีดหมอเอาไว้แน่นพอหันหลังกลับไปมองก็เห็นคล้ายกับจีวรของพระพลิ้วไหวไปมาอยู่ห่างออกไปในความมืด เมื่อเพ่งสายตาดูชัดๆก็เห็นว่าเป็นพระอาจารย์ ตาอ่อนไม่รอช้าที่จะออกเดินตามหลังพระอาจารย์ไป แต่ยังไม่ทันที่จะเดินไปถึงไหนเสียงของคุณแก้วก็ดังตามท้ายมาว่าพี่พี่พี่จะไปไหนดึกดึกดื่นดื่นแต่ตอนนั้นตาอ่อนที่รับรู้ได้ถึงความผิดปกติที่เกิดขึ้นก็เลือกที่จะไม่สนใจเสียงเรียกดังกล่าวและเมื่อกวาดตามองดูพื้นที่โดยรอบก็ได้เห็นเต็มตาว่าหมู่บ้านแห่งนี้มันเป็นหมู่บ้านร้างที่มีแต่กระท่อมผุพังราวกับว่ากระท่อมพวกนั้นไม่ใช่ที่อยู่อาศัยของคน คุณตาตัดสินใจเร่งฝีเท้าเดินตามพระอาจารย์ท่ามกลางเสียงกู่ร้องที่ดังระงมอยู่รอบตัวไม่ว่าจะเป็นเสียงของคุณแก้วรวมไปถึงเสียงตะโกนเรียกที่ดังมาจากทั่วสารทิศ ว่าไอ้หนุ่มไอ้หนุ่มกลับมาสิมาให้พวกข้ากินเองก่อนซึ่งตาอ่อนก็พยายามที่จะไม่สนใจเสียงเรียกพวกนั้นนะครับแถมแกยังรับรู้ได้อีกว่าเสียงเรียกดังกล่าวมันดังตามหลังมาติดๆจนชวนให้ขนหัวลุก คุณตาเดินตามจีวรสีแก่นขนุนของพระอาจารย์ที่ดูเด่นราวกับเรืองแสงอยู่ในความมืดได้ ฝ่าดงพงไพรไปตามทางมืดๆอยู่นานแต่ไม่ว่าตาแกจะเร่งฝีเท้าเท่าไหร่ก็ไม่สามารถที่จะเดินตามพระอาจารย์ได้ทันสักที จนรู้ตัวอีกทีท้องฟ้าก็เริ่มสางเสียแล้วและด้วยความอ่อนล้าที่ฝ่าดงมาตลอดทั้งคืนตาอ่อนจึงหมดแรงแล้วสลบไปเสียซะอย่างนั้น จนกระทั่งมารู้สึกตัวอีกทีคุณตาก็ตื่นขึ้นมาในบ้านของตนเอง โดยมีพ่อแม่รวมไปถึงพี่น้องคนอื่นๆคอยดูแลอยู่ ประโยคแรกที่ตาอ่อนเอ่ยขึ้นมาหลังจากที่ได้สติคือคำว่าตอนนี้แกอยู่ที่ไหน พ่อกับแม่จึงเข้ามาบอกว่าอยู่บ้านเราเองลูก ว่าแต่อ่อนไปอยู่ที่ไหนมาคุณตาที่ได้ยินอย่างนั้นจึงได้แต่ตอบกลับไปด้วยความสลึมสลือ ว่าเขาไปอาศัยอยู่กับแก้วซึ่งพ่อกับแม่ก็งงนะครับว่าคนที่ชื่อแก้วเนี่ยเขาเป็นใคร ตาอ่อนลุกขึ้นมาดื่มน้ำดื่มท่าด้วยความทุลักทุเลพอสติสตังเริ่มกลับคืนมาเต็มร้อยตาอ่อนก็เริ่มเล่าถึงเหตุการณ์ก่อนหน้านี้ให้พ่อกับแม่ฟัง ก่อนที่แกจะได้ทราบว่าตนเองหายออกไปจากบ้านนานกว่าสองเดือนเลยทีเดียว ในช่วงเวลาที่ตาอ่อนพักฟื้นอยู่ที่บ้านคุณตาก็ได้ทราบความจริงว่าช่วงแรกๆที่คุณตาหายตัวไป ตาเขียวผู้เป็นสหายสุดที่รักของตาอ่อนก็เอาตัวรอดกลับมาถึงหมู่บ้านของตัวเองได้อย่างปลอดภัยก่อนที่จะนำเรื่องที่เกิดขึ้นในป่าไปป่าวประกาศให้ชาวบ้านฟังแล้วหลังจากนั้นทุกคนก็ช่วยกันออกค้นหาตาอ่อนแต่ใช้เวลากันหาอยู่ตั้งนานก็หาไม่เจอสักที เมื่ออับจนหนทางในการตามหาตัวของตาอ่อนพ่อกับแม่ของคุณตาจึงนำเรื่องนี้ไปปรึกษากับคนทรง ซึ่งคนทรงก็บอกว่าตาอ่อนยังไม่ถึงคาดแต่ตอนนี้แกมีเคราะห์หนักเดี๋ยวอีกไม่นานก็จะมีคนไปช่วยกลับมา จนกระทั่งเวลาผ่านไปเดือนกว่าๆทวดที่มีศักดิ์เป็นพ่อของตาอ่อนก็ตัดใจแล้วคิดว่าตาอ่อนคงจะตายไปแล้ว นั่นจึงทำให้ทวดจัดอาหารเป็นสำรับเข้าไปที่วัด โดยทางภาคเหนือเขาจะเรียกกันว่าทานขันข้าวเพื่อหวังที่จะทำบุญถึงตาอ่อนที่หายไป แต่พอไปถึงเจ้าอาวาสกลับถามว่ามาทานขันข้าวให้ใครทวดจึงบอกกับเจ้าอาวาสไปว่ามาทำให้ตาอ่อนเนื่องจากคิดว่าลูกของตนนั้นได้ตายไปแล้วเพราะป่านนี้ยังไม่เห็นวี่แววว่าจะกลับมาเลยสักนิด เจ้าอาวาสที่ได้ยินอย่างนั้นก็กล่าวขึ้นมาเสียงดังว่าโอ้ยไม่ต้องไปทำให้มันหรอกมันยังไม่ตายอดทนอีกนิดเดียวเดี๋ยวมันก็กลับมาแล้วหลวงพ่อกำลังหาทางช่วยมันอยู่ ประโยคดังกล่าวจึงทำให้คุณทวดเริ่มมีความหวังว่าลูกชายจะกลับมาอีกครั้ง จนกระทั่งล่วงเข้าสู่ช่วงเดือนที่สองที่ตาอ่อนหายตัวไป วันนั้นขณะที่ทวดออกไปทำไร่ทำนาตามปกติทวดก็ไปพบเข้ากับตาอ่อนนอนหมดสติอยู่ชายป่าแถบนั้น และเมื่อนำตัวตาอ่อนกลับมาถึงบ้านได้คุณทวดก็เรียกญาติๆมาทำพิธีผูกข้อต่อแขนเพื่อเรียกขวัญกันยกใหญ่ หลังจากที่ได้ทราบเรื่องราวทั้งหมด ตาอ่อนก็กลับมานั่งคิดนะครับว่าผู้หญิงที่ชื่อแก้วที่แกไปใช้ชีวิตอยู่ด้วยคงจะไม่ใช่คน แถมหมู่บ้านที่แกไปอาศัยอยู่ก็ไม่รู้ว่ามีจริงอยู่หรือเปล่า ตาอ่อนจึงนำเรื่องราวดังกล่าวไปคุยกับหลวงพ่อ โดยหลวงพ่อท่านก็บอกกับคุณตานะครับ ว่าแต่ก่อนหญิงที่ชื่อแก้วก็คงจะเป็นคนนั่นแหละหลวงพ่อเคยได้ยินพวกพรานเขาเล่ากันว่ามันมีหมู่บ้านแห่งหนึ่งอยู่ในป่าที่เป็นอหิวาตายกันหมดหมู่บ้านและด้วยความที่หมู่บ้านดังกล่าวอยู่ในป่าลึก เลยไม่มีใครเฉียดเข้าไปในแถบนั้นตาอ่อนจึงคิดว่าคงจะเป็นหมู่บ้านเดียวกับที่แกหลงเข้าไป หลังจากที่ตาอ่อนกลับมาใช้ชีวิตอยู่ที่บ้านช่วงแรกๆเหตุการณ์ทุกอย่างก็ยังดูปกติดีนะครับ แต่พอผ่านไปได้สักพักกลับมีเสียงของผู้หญิงมาร้องเรียกคุณตาในตอนกลางคืน ว่าพี่อ่อนพี่ไม่กลับไปอยู่กับฉันหรอ และเสียงที่ว่าคุณตาก็จำได้แม่นนะครับว่ามันเป็นเสียงของคุณแก้ว นอกจากนี้คนภายในบ้านยังได้ยินเหมือนกันหมด ทางคุณทวดที่เห็นแบบนั้นก็ไม่สบายใจ และเป็นห่วงว่าแก้วจะมาเอาลูกของตนไปอยู่ด้วย ทวดจึงเชิญพ่อหมอมาทำพิธีที่บ้าน แต่เสียงของแก้วก็ยังมาดังวนเวียนให้ได้ยินอยู่บ่อยๆจนพลอยทำให้คนในละแวกนั้นกลัวกันไปหมด และเมื่อนำเรื่องนี้ไปปรึกษากับพระอาจารย์ท่านก็บอกกับตาอ่อนว่าโยมมาบวชเถอะ ถ้าปล่อยเอาไว้แบบนี้สักวันหนึ่งเขาจะมาเอาโยมไปอยู่ด้วยจนได้นะ ช่วงเวลาในตอนนั้นตาอ่อนเองก็อายุครบยี่สิบปีพอดี นั่นจึงทำให้คุณตาตัดสินใจบวชเป็นพระ ซึ่งในช่วงที่ตาอ่อนครองผ้าเหลืองก็ยังมีชาวบ้านหลายคนพบเจอผู้หญิงปริศนามายืนรอใครสักคนอยู่ที่หน้าวัด แถมตาอ่อนก็ยังได้ยินเสียงผู้หญิงมาร้องเรียกอยู่เช่นเดิม จนกระทั่งอยู่มาวันหนึ่งขณะที่พระอ่อนกำลังนั่งสมาธิอยู่นั้น จู่ๆพระอ่อนก็ได้ยินเสียงคุณแก้วดังก้องขึ้นมาว่า พี่ไม่สงสารฉันเหรอ ไหนพี่บอกว่าพี่จะพาฉันมาอยู่ด้วยไง พี่ไม่รักฉันแล้วเหรอ ทางพระอ่อนที่อดไม่ได้จึงเดินไปยืนอยู่หน้าประตูโขงวัด ก่อนที่จะเอ่ยขึ้นมาว่า โยมไปซะเถอะตอนนี้เราอยู่คนละโลกกันที่อาตมาตกลงปลงใจไปอยู่กินด้วยฉันผัวเมีย อาตมาเข้าใจว่าโยมเป็นคนแต่ตอนนี้มันก็ชัดแล้วว่าโยมไม่ใช่คน ทางอาตมาเองที่เป็นคนก็ยังมีหน้าที่ต่อพ่อแม่และมีหน้าที่อื่นที่ต้องทำ เดี๋ยวอาตมาจะอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลไปให้โยมนะ โยมไปอยู่ในที่ที่โยมควรไปเถอะไว้ถึงเวลาแล้วเราค่อยไปพบเจอกันใหม่ในภพภูมิเดียวกันอีกที ซึ่งในคืนวันนั้นมันก็เป็นคืนสุดท้ายนะครับ ที่ชาวบ้านได้ยินเสียงร้องไห้ปริศนาของผู้หญิงก่อนที่จะไม่มีใครได้พบเจออะไรแปลกๆจากผู้หญิงที่มีชื่อว่าแก้วอีกเลย ซึ่งหลังจากที่ผมได้รับฟังเรื่องราวของคุณจันจบ ตัวผมเองก็มองว่าการที่คุณตามีชีวิตรอดมาได้ส่วนหนึ่งอาจจะมาจากการช่วยเหลือของผีคุณแก้วก็เป็นไปได้นะครับ เพราะเท่าที่ฟังดูแล้วดวงวิญญาณตนอื่นที่สิงสถิตอยู่ในหมู่บ้านปริศนากลางป่าคล้ายกับว่าพวกเขาจะไม่ค่อยเป็นมิตรกับคุณตาสักเท่าไหร่ แถมเรื่องราวความรักระหว่างผีกับคนของตาอ่อน ยังทำให้ผมนึกถึงตำนานอย่างแม่นาคพระโขนงจนต้องย้อนกลับไปดูหนังอีกรอบเลยล่ะครับ เอาเป็นว่าท่านใดที่ฟังเรื่องนี้จบแล้วมีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้างก็ลองคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันเยอะๆด้วยนะครับ ก่อนจากกันไปในวันนี้ท่านใดที่อยากแชร์ประสบการณ์ขนหัวลุกของท่านสามารถส่งเรื่องราวของท่านมาที่ช่องของเราได้ตามรายละเอียดใต้คลิปนะครับ และที่สำคัญขอให้ทุกท่านรับชมและรับฟังเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับพร้อมทั้งอย่าลืมกดไลค์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการถ่ายทอดเรื่องราวขนหัวลุกให้กับพวกเราต่อไปด้วยนะครับและหากท่านเป็นอีกหนึ่งคนที่ชอบเสพประสบการณ์หลอนหรือเรื่องราวขนหัวลุก ขอให้พวกเราได้เป็นส่วนหนึ่งในการถ่ายทอดความหลอนให้กับทุกท่านนะครับขอบคุณครับ